พบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์กริ่งค่ะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะ คุยถึงเรื่องดาวศุกร์ยกเข้าราศีกรกฎนะคะ มาตรฐานไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ เป็นราชาโชคนะคะ เพราะฉะนั้นราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครโชคดีก็เหมือน เขาเรียกอะไรนะเจอของดีนะคะ โอกาสมาถึงใครที่ต้องระมัดระวังก็อยู่ดีๆปุ๊บก็จะเจอแบบเรื่องราวมาถึงตัวนะคะก่อนที่ราศีกันจะเป็นอย่างไรนะคะ แอนนามีข่าวจากสมาคมนะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ โดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ท่านยังมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจนะคะ มอบความรู้ให้นะคะ มีอบรมเบื้องต้นนะทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะในเวลา 15:30 น.นะคะแล้วก็ทุกวันศุกร์นะคะจะเป็นโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะคะโหราศาสตร์เห็นอย่างไรทายอย่างนั้นนะคะดวงเปรียบเทียบดวงชะตาบุคคลดวงชะตาบ้านดวงชะตาเมืองนะคะสำหรับภาคพยากรณ์ยังมีเปิดวันพุธด้วยนะคะก็สอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะหรือโทรไปได้นะคะจะมีแอดมินบอกนะคะหรือใครที่แบบจะเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถที่ add ไลน์ไปได้นะคะ add ไลน์ในชื่ออาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะหรือเข้า Facebook นะคะหรือจะเข้าในนามของกลุ่มเพจของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็ได้นะคะอันนี้คือการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ทุกๆวันเสาร์ค่ะจะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่าไพ่ทาโร่7ตัว4ฐาน9ฐาน11ฐานนะคะและยังมีศาสตร์เรื่องการตั้งชื่อนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ลายมือนะคะหลากหลายศาสตร์พยากรณ์มากนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะตามหมายเลขหน้าจอนะคะแล้วก็สอบถามที่แอดมินได้นะคะว่า วันไหนเสาร์ไหนนะคะอาจารย์ท่านไหนมาออกเรื่องอะไรนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะศึกษาหรืออยากจะเข้ามาฟังบรรยายพิเศษก็ได้นะคะทางสมาคมยินดีต้อนรับค่ะ มาถึงราศีกันค่ะ ราศีกันบอกไม่เข้าสักทีนะคะเข้าแล้วนะคะราศีกันนะคะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วก็เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ
ค่ะ
มาลอยอยู่ในภพที่ดีค่ะมาลอยอยู่ลาภะค่ะอาจารย์นะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ราศีกันนี่เราต้องให้เขานะคะเขาจะได้มี
เราต้องให้เขา
เขาจะต้องมีตัวช่วยบ้างนะคะแบบเหนื่อยหนักอยู่นะคะตอนนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าดีค่ะอาจารย์เพราะว่าภพลาภะถือว่าเป็นภพที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็มาจากภพที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระดุมพระหมายถึงการเงินกระดุมพระหมายถึงรายได้ที่ได้มานะกระเป๋าสตางค์ที่เรามีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือกระเป๋าสตางค์มาอยู่ที่ลาภแสดงว่าเราได้ลาภจากการหาเงินนั้นนะคะ
อืม นะ
ในส่วนนี้คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนช่วงแบบกำลังหาเงินเลยค่ะอาจารย์
ช่วงโชคดีว่างั้นเถอะ
ใช่ช่วงโชคดีนะคะแล้วใช่ค่ะหาเงินแล้วก็ยังหาได้ด้วยนะคะแล้วก็แบบเป็นช่วงแบบเงินขาเข้าอะค่ะอาจารย์นะคะ
หาได้ด้วยนะ ขาเข้า
แล้วก็ เป็นเจ้าเรือนอีกเรือนหนึ่งคือเรือนสุภะสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสุภะหมายถึงความเจริญงอกงามความดีงามต่างๆนะคะสุภะยังหมายถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะอย่างบางท่านเนี่ยถือว่าตอนนี้อาจจะแบบว่าเหมือนมีคนสนับสนุนเรื่องการเงินค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินหรือเปล่านะคะมีการแบบก่อนหน้านี้เคยไปติดต่อไว้เขาอาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะบางท่านเนี่ย
ค่ะ
มีการติดต่อไว้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าโอเคตอนนี้ไฟเขียวแล้วเปิด PO แล้วมารับเงินได้เลยนะจ๊ะตอนนี้เป็นช่วงที่เงินกำลังเข้าเลยค่ะสำหรับราศีกันนะคะรอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงดีเพราะว่า ดาวศุกร์อยู่คู่กับดาวพุธด้วยค่ะอาจารย์เนาะ
นะคู่อสีธาตุอยู่ในภพลาภะนะคะ
ใช่ค่ะอยู่ในภพลาภะ
ที่สำคัญเป็นเรื่องของการเงินค่ะการเงินหมุนเวียนด้วยนะกระดุมพระแปลว่าเงินหมุนเวียนนะคะใช่ไหมคะอาจารย์นะคะเป็นเงินหมุนเวียนที่จะเวียนเข้านะเพราะว่าเข้าอยู่มาลาภะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มี ใช่ค่ะเป็น
ก็ตั้งแต่ 9 กรกฎาคมถึง 2 สิงหานะช่วงนะคะ 28 วันนี้นะคะก็เป็นขาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของคนราศีกันนะคะแต่ว่าชอบในเรื่องของสุภะกระดุมพระก็ชอบนะสุภะมันหมายถึงการเดินทางการต่างประเทศนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังบอกว่าคนราศีกันเนี่ยโชคเข้า
ใช่ค่ะก็จะมีแบบเงินต่างประเทศเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแม้แต่จริงๆแล้วดาวเนี่ยเป็นดาวประจำตัวด้วยที่ไปอยู่ภพลาภะคือตัวของท่านเองก็โชคดีด้วยเนาะ
นะคะ นะ ค่ะ นะคะ
นะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นเงินขาเข้าจริงๆแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยค่ะอาจารย์
นะคะสำหรับดีใจคนราศีกันด้วยนะคะการเงินก็ดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จสุภาพแปลว่าชื่อเสียงด้วยนะคะชื่อเสียงการเดินทางแล้วก็คุณงามความดียังหมายถึงการดำเนินชีวิตภายในบ้านเพราะฉะนั้นในบ้านช่วงนี้ก็ราบรื่นนะคะรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ดีค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับอย่างบางท่านเนี่ยรอเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่เนี่ยมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นะคะ
ก็อย่างบางท่านที่เป็นนักศึกษาวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องการเรียนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับราศีกันนะคะก็
มีเรื่องดีๆ
ดีมากกว่าเสียเอาง่ายๆดีมากกว่าเสียแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นก็แบบว่าดีใจด้วยสำหรับคนราศีกันนะคะ
ใช่มีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ค่ะ
มาอีกหนึ่งราศีค่ะราศีตุลค่ะนะคะ
ค่ะ
ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะมาลอยอยู่กัมมะค่ะอันนี้อาจารย์กริ่ง
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจดีเลย
ช่วงนี้เข้าใจดีเลยค่ะชาวราศีตุลนะคะก็เราก็เป็นชาวราศีตุลเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ภพกัมมะนะคะ
ค่ะ
คือหมายถึงตัวเองเนี่ยต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานค่ะอาจารย์กัมมะหมายถึงการงานกัมมะหมายถึงการกระทำนะคะช่วงนี้ก็วิ่งวุ่นเรื่องงานเลยค่ะอาจารย์นะคะแต่ถามว่าวุ่นเรื่องงานแล้วเนี่ยได้เรื่องไหมได้เรื่องอยู่นะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องถือว่า
ค่ะ
ดาวประจำตัวที่ไปอยู่ที่ภพที่10เนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะคะแล้วก็ได้คู่อสิทธิธาตุด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอะไรที่เรื่องที่มีความค่อยเป็นค่อยไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถามว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะคะทีนี้
ค่ะ
นอกจากที่จะเป็นดาวประจำตัวแล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ
ค่ะ
มรณะเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่มรณะหมายถึงความตายใช่ไหมคะอาจารย์คือจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าบางท่านที่ช่วงนี้ก่อนหน้านี้อึดอัดข้องใจมีเรื่องแบบว่าบางท่านแบบว่าตกงานว่างงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มีโอกาสได้รับเรื่องการงานเกิดขึ้นนะคะจะมีงานใหม่เข้ามานะคะ
อา
หรือบางท่านที่ช่วงนี้ เรื่องงานวุ่นวายมากเลยก็มีโอกาสที่จะจบอันนี้นะคะมีการเนี่ยจบแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่หรือเปล่าหรือบางท่านช่วงนี้เรียกได้ว่าโอ้มันไม่ค่อยดีเลยอะ
อืม
ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆประคับประคองไปค่ะเดี๋ยวอาจจะได้แบบเหมือนมีเรื่องอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะนะมีผู้ช่วยเหลืออยู่ค่ะเพราะว่าอยู่คู่กับดาวพุธตรงนี้นะคะแล้วก็อยู่ในภพกัมมะด้วยดาวพุธเป็น
อานะคะ
ตัวแทนของเรือนที่ดีนะคะมีเรื่องสุภะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้กำลังใจกับชาวราศีตุลถามว่าอุ๊ยมันจะดีไปซะหมดเลยไหมมันก็ไม่ได้ดีไปซะหมดเพราะว่ามันก็มาจากเรือนที่เสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นคู่ดาวที่ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นคู่ดาวที่เหมือนเป็นดาวที่แบบว่าเหมือนชุบชีวิตอะค่ะนะดาวเป็นดาวธาตุน้ำเนี่ยค่ะมาชุบชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะ
อานะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นดาวศุภเคราะห์นะคะ
ก็อดทนรอสักหน่อยใช่ค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะสำหรับคนราศีตุลนะคะ1เป็นดาวศุภเคราะห์2เป็นดาวประจำตัวนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่ธาตุน้ำอย่างน้อยๆงานที่เคยยุ่งวุ่นวายก็อาจจะเข้าที่เข้าทางนะคะแล้วก็ใครที่รองานอยู่ก็อาจจะแบบได้งานถึงไม่ได้ได้งานประจำแต่ก็ต้องได้งานอย่างน้อยๆก็เป็นจ็อบนะคะอาจจะเป็นได้ไหมคะจ็อบแบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นงานแบบว่าเป็นงานชั่วคราวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเป็นมรณะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้แต่ยังไงก็คือโชคดีเรื่องงานเจ้าเรือนที่เสียนะคะมาสู่เจ้าเรือนที่ดีมาสู่เรือนที่ดีนะคะก็อาจจะมีติดความเสียหายมาบ้างนะแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็คือดีค่ะเพราะว่าอยู่เจ้าเรือนกัมมะนะถึงจะเสียหายก็ให้เรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้างอุบัติเหตุบ้างหรือแม้กระทั่งเรื่องของ
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
การแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ว่าเชื่อว่าธาตุน้ำยังไงก็คือธาตุน้ำก็คือสามารถที่จะอยู่เป็นอยู่ได้ทุกที่แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็
ถือว่าเป็นการปรับตัวได้ค่ะอาจารย์แล้วก็มรณะเนี่ยเรายังมองอีกเรื่องหนึ่งได้ด้วยคือเรื่องต่างประเทศค่ะอาจารย์
ค่ะ อานะคะ
ค่ะช่วงนี้ก็อาจจะมีการได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ไม่ได้เดินทางก็อาจจะได้ติดต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ยังสัมพันธ์อยู่กับเรื่องของการต่างประเทศนะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังไงตัวเองสัมพันธ์เรื่องงานปุ๊บนะคะแต่ว่ามาตรฐานดีค่ะเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอาจจะแบบว่าเชิญไปนะถ้าเป็นระดับผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การบริการหรือว่าการใช้ความรู้อาจจะได้เชิญไปในเรื่องของการให้ความรู้นะคะหรือว่าเชิญไปเป็นที่ปรึกษาหรือว่า ให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องงานได้สำหรับคนราศีตุลนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาอีกหนึ่งราศีค่ะราศีพิจิกนะคะ ดาวศุกร์เข้าภพที่9ค่ะ เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศไปลอยอยู่ในภพสุภะค่ะอาจารย์
ค่ะสุภาหมายถึงความสำเร็จนะคะอาจารย์สุภาหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะความดีงามต่างๆเนาะความสงบเรียบร้อยภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เรามาดูเอาเรือนที่ดีก่อนเนาะปัตตานีมาสุภะนะคะปัตตานีเนี่ยหมายถึงคู่ครองหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะเพศตรงข้ามต่างๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เหมือนกับอาจจะมีเรื่องมีการวางแผนที่แบบอย่างบางท่านเนี่ยมองวางแผนว่าเอ้ยเราจะมีการทำอะไรใหม่ๆมีการลงทุนร่วมหุ้นกับใครใหม่ๆหรือเปล่านะคะสุภาเนี่ยบางทีเนี่ยเราหมายถึงเรื่องเอกสารเรื่องแบบว่าการที่จะจดทะเบียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางท่าน มีการอยากจะ ตกแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าอย่างคนที่แบบว่ามีการจดทะเบียนการค้ากันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคือถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะไหมทำได้ไหมก็พิจารณากันไปก่อนค่ะอาจารย์เพราะว่าอย่างแบบดาวพุธที่มาอยู่ตรงนี้เอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆดูกันไปค่ะอาจารย์รอให้ดาวขยับเรียงตัวดีๆก่อนก็น่าจะดีกว่านะคะแล้วเพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนวินาศนะด้วยนะคะวินาศหมายถึงวิบัติความเสียหายต่างๆนะมารออยู่เรือนสุภะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านจะเจ็บป่วยหรือเปล่านะคะหรือแม้แต่บางท่านบอกว่าที่บ้านไม่มีผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยก็ไปดูเรื่องความเรียบร้อยภายในบ้านของตัวท่านเองนะคะ บ้านมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะ
ค่ะ
มีเสียหายเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำในบ้านหรือเปล่านะคะปั๊มน้ำที่บ้านรั่วที่บ้านพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยมาเจออีกทีคือค่าน้ำแบบโอ้ไปไกลแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ตรวจดูตรวจตาดูความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะอาจารย์
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ราศีพิจิกนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิมาลอยอยู่ในภพสุภะก็ดีนะ
ค่ะ
แต่ว่า วินาศหรือวินาศนะเนี่ยพอมาอยู่เรือนที่เสียมาสู่เรือนที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เรามาระวังความเสียหายสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายนั้นจะเป็นเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่นะ แต่ก็ทำให้เสื่อมเสียหรือว่าให้เสียเงินเสียทองนะให้เสียเงินเสียทองได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และอย่างนะ ก็ดีใจกับคนราศีพิจิกนะคะ ยังไงซะปัตตนิก็สุภะนะคะ ก็
ค่ะ
มีความสุขสมหวังดี ครอบครัวอาจจะได้แบบว่า
สมาชิกใหม่ต่างๆค่ะ
สมาชิกใหม่นะ แต่บางคนอาจจะแต่งงานอะไรก็ดีใจด้วยล่วงหน้าแล้วกันนะคะไม่หนึ่งราศีค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ราศีธนูค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เข้าภพมรณะค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริค่ะนะคะ
ค่ะ
มาลอยอยู่ในภพมรณะค่ะอาจารย์
ค่ะภพมรณะเนี่ยถือว่าเป็นภพที่ค่อนข้างเสียหายนะคะอาจารย์ถ้า เราเอาที่ลาภะนะที่มามรณะก่อนแล้วกันนะคะลาภะมามรณะเนี่ยเราก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องลาภผลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะระวังจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นอย่างบางท่านเนี่ยมี
ค่ะลาภะ ค่ะ
plan ว่า จะได้เงินก้อนนี้มาอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับคนที่เห็นแล้วว่าจะมีเงินเงี้ยแต่อยู่ๆแบบเงินก้อนนั้นหายแวบไปกับตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ
หายแวบ
อาจจะมีการบางคนลูกค้าเปิด PO มาแล้วแต่ว่าเรายังต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ทางหัวหน้ายังไม่ยอมเซ็นหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอไปก่อนค่ะคือถามว่ามันหายสักทีเดียวไหมเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบต้องรอคอยค่ะอาจารย์มีการติดขัดข้องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมรณะมันจะแบบเป็นอารมณ์ช้าๆด้วยอะค่ะแล้วเป็นดาวธาตุน้ำด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนกับตอนนี้มีปัญหาอึดอัดขัดข้องอยู่รอก่อนนะยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าพูด ในเรื่องการเงินนะคะอาจารย์แล้วก็ถ้ามองอีกแง่มุมนึงเนี่ยเจ้าเรือนอริ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาอริหมายถึงหนี้สินนะความเสียหายต่างๆความเจ็บป่วยอะไรเงี้ยค่ะอริที่มามรณะเนี่ยค่ะคือถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยต้องให้ระมัดระวังว่า จะยังเหมือนรักษายังไม่ถูกโรคอะค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
ถ้าให้พูดในส่วนนี้นะคะเหมือนกับแบบพอป่วยปุ๊บไปหาหมอไม่เจอหมอที่ตรงโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือืว่าอาจจะต้องใช้ขั้นตอนในการรักษาที่ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ
อ ม อื
แล้วก็
ม
ถ้ามองในแง่ดีหน่อยก็ถ้าบางท่านที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ช่วงนี้อริมามรณะ อาจจะหมดหนี้หมดสินก็ได้นะคะถ้ามองในแง่นี้นะเฉพาะหนี้สิน
เฉพาะหนี้สินนะคะอย่างอื่น <laughs> อย่างอื่นนี่ยังต้องระมัดระวังนะคะสำหรับราศีธนูนะแต่ว่าเจ้าเรือนที่ดีและเจ้าเรือนที่เสียแต่มาลอยในภพที่เสียปุ๊บก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินความรักอารมณ์ภาวะอารมณ์ต่างๆของคนราศีธนูนะคะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะยังอยู่ในภพที่เสียอยู่เพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะคะรอดาวย้ายก่อนนะคะแล้วก็อาจจะขยับขยายที่ดีขึ้นนะคะสำหรับราศีธนูไม่สักหนึ่งราศีค่ะราศีมังกรหรือมกรนะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะกกรรมะมาลอยอยู่ในภพปัตตนิค่ะเจ้าเรือนดีทั้งสองเรือนนะคะแล้วก็มาลอยอยู่ในภพปัตตนิเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ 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 ภพปัตตนีเนี่ยก็คือเพศตรงข้ามนะคะหมายถึงคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะกัมมะคือต้องบอกว่าอย่างที่อาจารย์ชอบบอกว่าถ้าภพดีมาลอยอยู่ที่ภพที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะกัมมะหมายถึงการงานกัมมะหมายถึงการกระทำนะคะช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์ได้ทำงานอะไรหรือว่ามีการคิดที่จะมีการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนะคะหรืออีกในหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีได้เจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะอาจารย์เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยตรงตัวเลยคือความรักเนาะแล้วก็มาจากภพปุตตะด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็หรือบางท่านเนี่ยที่มีความรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นได้นะคะอาจารย์นะคะมีแต่เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นค่ะอาจารย์นะคะก็ถือว่าถ้ามองในแง่ดีก็ดีนะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยว่าดาวศุกร์เนี่ยที่อยู่ที่ภพที่7เนี่ยถือว่าได้มาตรฐานที่เสียนะคะได้มาตรฐานพินทุบาทนะคะ
อืมนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนนั้นถามว่า ดีก็ดีแต่ในส่วนที่เสียก็ต้องระมัดระวังในส่วนที่เสียด้วยนะคะบางทีเราอาจจะแบบว่ามองแต่ในส่วนดี
นะคะ
ในเราลืมมองในส่วนเสียไปอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ นะคะ ส่วนดีก็คืออาจจะมีคนเข้ามานะคะเพศตรงข้ามนะคะหรือว่าหุ้นส่วนการทำธุรกิจใหม่ด้วยกันนะคะเพราะกรรมะด้วยปุตตะด้วยบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคบางคนอาจจะมีหุ้นส่วนบางคนอาจจะได้เจอเพศตรงข้ามนะซึ่งความหมายไม่ได้เปลี่ยนนะคะแต่ว่าเจอแบบภาวะไหนเท่านั้นแต่ว่าด้วยความเป็นพินทุบาทนะคะ
ค่ะ
ราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้มาตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคนมาคบก็คบคนมาคุยก็คุยคนมาล้มหุ้นเราต้องดูดีๆพิจารณาดีๆสำหรับคนราศีมังกรและมกรนะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวเรื่องของการงานแล้วก็หุ้นส่วนด้วยนะคะอันนี้ก็น่าจะครอบคลุมนะคะส่วนราศีกุมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ